โอ้นี่ก็ EP ที่ 9 กันแล้วนะครับผมแววเอ้ย ทุย EP ที่ 10 แล้ว ใช่ นี่ก็ EP ที่ 10 แล้วเนี่ยก็ ครั้งคลิปที่แล้วผมได้ขุดจากตรงนู้นไปไกลแล้วตอนนี้ผมแบบขุดไปตรงนี้แล้วไป ขุดไปแถวนี้แล้วก็ยังไม่เจออะไรนะขุดไปแบบมาประมาณ50 บล็อกแล้วแบบก็ยังไม่เจออะไรเลยนะ อีก EP 10 เราก็จะขุดไปเรื่อยๆนะครับ ขุดไปเรื่อยๆจะแบบ อย่างแรกลืมไปว่าผมขุดจนดิ คือ ขุดจนที่ขุดแม่งหมดคิดดูดิ เราต้องกระคาบที่ขุดใหม่นั่นเอง ซึ่งเอาเป็น stone ติ๊กแมง โอเคอ๋อ เราต้องเก็บ เราต้องคาบพวก อันนี้ให้เป็นบล็อกก่อนนะครับเราจะได้แบบไม่รก เนาะ ถ้ามันรกมามันจะแย่เอา เดี๋ยว คาบเปียบ คาบให้มันเป็นบล็อก เกมมันก็จะแบบ ลดอะไรได้หลายๆอย่าง เขี่ยคาเป็นบล็อกฐานได้เยอะมาก คาเป็นบล็อกได้31บล็อกเลยนะอันนี้ obsidian เนี่ยมันจะไปสนใจมันเก็บไว้ <coughs> โอเค ไปต่อเลยขุดต่อเรื่อยๆเลยในวันนี้ขุดไปเรื่อยๆเลย ลืมเกือบลืมแหละเกือบลืมแหละโอ้โห เกือบละชิบหายเลยลืมทีชิบหายเลยเปลืองไม้บิ๊กซีบอกทันทีเลย เปลืองโคตรเลย <laughs> เปลืองมากๆเลยเอาไม่เอามันไปด้วยเนี่ย โอ้ my god โอ้ โอ้โอ้โอ้พระเจ้าใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเคแล้วก็คนที่จะขุดด้านข้าง แทนแล้วล่ะโอเค ต้องหลบเลี่ยงหลีกหลบลาวาเพราะมันอันตรายมากลาวา ลาวาอันตรายมากๆเลยบอกให้ ตกทีที่มีตายของตกก็ชิบหายอีกใช่ไหม อย่างแรกที่เป็นทำแล้วตกลาวาจะว่ายขึ้นมาแล้วก็ทิ้งเพชรแร่ทุกอย่างเลยก็ช่างมัน เราได้แร่ก็ภูมิใจแล้วแค่นั้นเอง <laughs> แบบขอแค่มีแร่ ตายอะไรตกก็ได้ขอแค่มีแร่ แร่มันอยู่ปะเนี่ย <laughs> ต้องโยนแร่ทิ้งก่อนอย่างแรกเลย โอ้ ว้าวเปิดคลิปมาก็เจอเพชรเลยทีเดียวนะครับผม โอ้โห อุ้ยเราจะ mission complete หรือเปล่าครับจังหวะนี้12อัน12อันถึงไหม12อันถึงไหม mission complete ไหม mission complete ไหม ปั๊บ โอ้ very good นะครับผม very good 2 นาทีแรกก็เจอเพชรแล้วเปิด ถ้าอัดคลิปแล้วมันจะดวงดีใช่ไหมเก็บทำการขุด โอ้ diamond แต่เขียนถูกไหมเอา diamond diamond เขียวขุดแร่แล้วก็จะขึ้นกันต้องกิฟที่แบบไม่ใช่ของพื้นเดียวใน EP 10นะเนี่ย EP 10 EP 10โอเค ขึ้นไป very good เราไม่ใช่คอมพิวเตอร์ที่เรียบร้อยแล้วเราจะขุดแร่ไปด้วย ใจเย็นขุดแร่ไปด้วย ยังไม่ใช่คอมพิวเตอร์ที่เรียบร้อยนะฮะ เราจะรออะไรครับเราต้องกลับดีครับรอเลยเรากลับเลย ไม่รอตอนนั้นเราแบบได้เพชรไปแล้วที่เราต้องการแล้วก็กลับเลยจังหวะนี้ ไปอยู่กลับแม่งเลยโอเค กลับบ้านกัน โอ้โหเราขุด <laughs> อู้ โอ้เดี๋ยวไปสนใจมันหนี ปิดก่อนโอเค ขุดไป ไอ้ขุดอะไรเราวิ่งกลับบ้านดิ ดูทางเลยแม่งโคตร จะไกล ไกลมาก ใครเขาขยันขุดขนาดนี้ โอ้โห โอ้โหสุดลูกหูลูกตา กีวิ่งไป เนี่ยกดจะไปบาร์วิ่งไปเลย มันนานมาก นานมาก โอ้เราผมตัดไปตรงทางออกเลยแล้วกันนะครับผมโอเคเพราะว่าถ้าวิ่งหนีมันคงจะกินเวลามากพอเลย คิดเราจะตัดไปตรง อยู่ทางออกเลยกัน เสียงเลยว่ะรีบไปดีกว่าโอเค <coughs> อ๋อโอเคเราก็มาอยู่ทางออกกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ทางออกแล้วไป ฮ่าอยู่ทางออกเรียบร้อย โอ้โหไม่ได้ออกมาตั้งนานเลยไม่ได้ออกมาตั้ง EP เดียวโคตรแย่เลย จะขึ้นยังไงวะเนี่ยขึ้นน้ำอ่ะ เราจะต้องขึ้นน้ำไปนะแล้วก็ทางกลับอยู่ไหนไม่รู้แต่เราสำรวจดูแล้วกัน แล้วขึ้นไปมีลาวาด้วย ตรงนี้ก็ ต้องขึ้นไปด้านบนใช่ไหม ไปยังไงดีวะ ทางนู้นสิใช่จำได้ตอนนี้ โอเคจำได้ไปทางนี้ โอเคเราก็จะขึ้นไปข้างบนแล้วบ้านอยู่ด้านบ้านอยู่ด้านทางขึ้นอยู่ด้วยทางขึ้นอยู่ด้วย แกแล้วเอาตรงนี้ก็มีฐานเยอะมากแต่เราค่อยเอา เก็บไปแบบเป็นที่ตกแต่งอ่ะเดี๋ยวจะเปลี่ยนพี่ตรงนี้ด้วย เปลี่ยนให้เป็นกลายเป็นห้องสักห้องเพราะมันเยอะใหญ่เกินไปเรา เวลาวิ่งมันจะ <gasps> โอ้ ดีแล้วมีน้ำรอง <laughs> จะตายห่าแล้วจะหายตกได้ตกเต้ นี่คือผมบอกว่าเราควรอุดตรงนี้ไว้เด็ก เดี๋ยวต้องหาทางขึ้นดีๆซะแล้ว บอกให้เลยว่าเราขึ้น จะตายดีแต่แม่งมีบล็อกกันอยู่ ไม่งั้นแตกมีตายมีตายบอกเลยมีตายแน่ๆโอเค ปิดอุดไปโอเคโอ้นี่ บ้านใครเองโอเคเราขึ้นมาข้างบนกันแล้วนะครับผม ขึ้นมาข้างบนกันแล้ว อ๋อลืมบอกผมเป็น texture pack อะนะ ปกติผมใช้ texture pack OCD texture pack ใช่ไหมครับตอนนี้ผมก็ใช้แบบ texture pack แบบว่า ยุคเก่าเลยนะยุคเก่า texture pack แบบ โคตรเก่าอ่ะโอเคผมจะเก็บของที่แม่งไม่ใช้ก่อน เก็บของก่อนอย่างแรกจะมาทำอันเนี้ยอยากได้นี้มากเลย โคตรอยากได้เนี่ยแบบว่า EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากเล่นไปเรื่อยๆนะฮะพัฒนาแล้วคิดอะไรได้ก็ทำแม่งอันนั้นเลยนะฮะ เราจะไม่ คิดว่าจะทำอะไรเพราะไม่งั้นคลิปอาจจะโอ้ใส่ผิดเพราะไม่งั้นคลิปอาจจะยาวโคตรยาวนานเลยก็ได้ครับ คลิปเราอาจจะแบบยาวนานมาก เก็บพวกนี้ไปก่อน เก็บ cobblestone เก็บไว้ในนี้เนาะเพราะว่ามันต้องแยกไว้เพราะ cobblestone มันต้องใช้บ่อยมาก โอเคแล้วก็เอาพวกแร่เก็บไว้ในนี้ถ่าน แล้วก็เก็บไปสัก สอง ไว้สักสองกองที่เหลืออะไรก็ craft เป็นบล็อกนะถ่านเก็บไปสักสองกองที่เหลือก็ craft เป็นบล็อก redstone ด้วยมันจะลกกล่องไม่ใช่หรอก lapis ด้วย lapis เก็บไปสักกองหนึ่งเอาไว้สัก55พอ ที่เหลือก็ craft เป็นบล็อก lapis นั่นแหละ lapis ครับโอเค เริ่มยอด redstone ด้วย บล็อก redstone อ่ะอันนี้ โอเคเดินมากอง <laughs> กองกว่า โอเค เคลียร์ของกันเคลียร์ของเคลียร์ของ ถ่านบล็อกถ่านบล็อกถ่าน โอเค very good บล็อกถ่านบล็อกถ่านใช่ไหมอ๋อ เก็บแร่ไปอันนี้ก็เผาแร่ก่อนนะครับผม ก็จะเผาแร่เอาเหล็ก มีอะไรไหมมีอะไรไหมไม่มี เราจะเผาเหล็กกันนะนี่ก็เผาทอง นี่เผาทองน่าจะพอ9อันเนาะ โอเคก็เก็บไปเพชรมี19อันแล้วนะเพชร โคตรเฟี้ยวมีเพชร19อันแล้วเฟี้ยวจัดๆโอ้หมดแล้วนอน โอ้นอนดูฟิวนอนดูฟิว นอนดูฟิวไปตามอากาศ โอเคเดี๋ยวผมจะไปทำการ ผมจะทำอันนี้ให้เสร็จดีกว่านี่ทำโต๊ะ enchant ให้เสร็จดีกว่าเว้ย ใช่ทำโต๊ะ enchant ให้เสร็จ อย่างแรกจะทำตัวเองใช้เสร็จอย่างแรกคือเราต้องทำฟาร์มวัวก่อนนั่นเอง ต้องมีฟาร์มวัวก่อนนั่นเองนะ อย่างแรกต้องไปฟาร์มวัวนั่นก็คือเราต้องตัดข้าวที่เราปลูกไว้เนี่ยขุดแม่งให้หมดเลย เพราะว่าไม่ได้ขุดตั้งนานละ โอ้ปวดลูกตาไหม ปวดลูกตามากเลย เกี่ยวแล้วก็นึกข้าวพอสมควรนะ แล้วเราจะ วางปึ๊บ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  โอเค ปลูกข้าวให้เสร็จนะแล้วเราจะไปให้อาหารวัวกัน มันคลอดลูกมาแล้วพ่อแม่เราก็จะฆ่าพ่อแม่มันนะฮะ ในการใช้ขวานฆ่าเพราะว่าถ้าใช้ดาบเนี่ยมันจะกลายเป็นฟันหมูเว้ยเราต้องใช้ขวานในการฆ่า เพราะว่าขวานมันก็ damage แรงอยู่ damage ตั้ง9นะใช่ป่ะ ขวาน damage ตั้ง9นี่ดูดาบเหล็ก damage 6 what the fuck โอเค เก็บไม้ไปก่อนนะพวกนี้ก็เก็บไปด้วย นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปทำกันให้อาหาร อย่างแรกก็ช่างมันก่อน ที่ขุดแล้วนี่จะค้ามาทำไมเยอะแยะเนาะแม่งไม่ได้ใช้เลยโอ้ ให้อาหารกันนี่ผมได้ทำการฆ่าแกะตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะใครสงสัยว่าแกะหายไปไหนนะครับ โอ้โหวัวแม่งกะร้องเยอะมากโอเคให้มัน จึกกระเดือยกัน จึกกระเดือยจึกกระเดือยกัน จึกกระเดือยกัน โอเคจึกกระเดือยกันสิจึกกระเดือยกัน จึกกระเดือยยังหมดยังหมดยัง หมดยัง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  หมดยังเนี่ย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  น่าจะหมดแล้วนะฮะเราก็จะทำการ ขวานไล่ฆ่าพ่อมันนะพ่อมันพ่อมัน โอเค โอ้โหไม่มีหนัง drop ขอให้โชคดี drop หนังเยอะๆนะ อ๋อ โอเค โชคดี drop หนังเยอะๆได้ไหมอ่ะ ผมจะเอาหนังสัก10 อันนะครับ โอเคอันสุดท้าย แบบเอ้ยอันสุดท้าย เอ้ย โอเค วัวจะหมดคอกแล้วนะจังหวะนี้เหลือแต่ลูกวัวนะ มีแต่ลูกวัวโอเคครับอยู่ไปเราจะมาทำฟาร์มวัวที่หลัง เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีสัตว์เกิดไปข้างบนเนี่ยจะได้แบบ เพื่อมันมีวัวเกิดไว้ ไม่มีอ่ะแย่จัง หรือว่าพอเราแบบทำลายธรรมชาติมันเยอะเกินไป มันเลยไม่เกิดอะไรอย่างงี้ป่ะ น่าใช่นะ คิดว่าน่าจะใช่ คิดอย่างนั้น เหมือนเจอไก่เลยช่างมัน โอเคเราค่อยไปตัวทีหลังนะเดี๋ยวเราจะคราฟปีกเราจะคราฟปีกจะคราฟปีกไม่เป็นเลย เราค่อยอู้ my god ทำไมเสียงไม่มีนะ รู้สึกว่าเสียงไม่มีนะครับผม รู้สึกว่าเสียงไม่มี โอเคมาต่อ อู้ว้าวขอโทษขออภัยที่แล โอเค จากแรกเลยเก็บหนังวัวไปก่อนเนื้อวัวไปก่อนแล้วเราจะคราฟสมุดเรามีอยู่2เล่มนั่นเอง กระดาษมีไหมเรามีกระดาษปะโอ้เรามีอยู่นะแต่น้อยมาก ต้องไปตัดอ้อยด้วยนะครับเราต้องไปฟาร์มอ้อยฟาร์มของด้วยนะ โอเคทีนี้เราก็จะทำการ คราฟก่อนซึ่งเราต้องมีไม้ ไม้อยู่นี่เอาไม้มา เอาไม้มาอุ้ย เอาไม้มาเอาไม้มา ครับหน่อยสิจึ๊บ จึ๊บแล้วมาอีก3เล่มเนาะ ใช่ไหมไม่ต้องคาบอย่างงี้ใช่ปะโอ้ไม่ใช่ลืม โอ้โชว์โง่กับประตูเลย ต้องเอากระดาษนี้มาทำอย่างนี้นี่ เราต้องวางไปปุ๊บแล้วก็ โอเคเราได้มา5เล่มนะเดี๋ยวเราอย่างแรกก่อน ฟาร์มสมุดโดยการไปตัดอ้อยแบบ ขอไปตัดอ้อยก่อนสักครู่หนึ่งนะ ขอเดี๋ยวไปตัดอ้อยก่อนต้องไปตัดอ้อยอย่างเร่งด่วนโอ้สไปเดอร์แมน ทุยเสียงสไปเดอร์นะไม่มีเสียงสไปเดอร์แมน อ้อย เก็บอ้อยในน้ำด้วย ย่ำ เก็บอ้อยเลยยาวๆค่อยมีมาตก โอเค เอาอ้อยหาย มีอ้อยต่อด้านข้างด้วยโอเคจะได้อ้อยแบบพอสมควรแล้วเยอะอยู่นะ อ้อยจากธรรมชาติอ้อยจากธรรมชาติ อ้อยจากโคตรธรรมชาติเลย โอเค ว้าวข้าวมันก็โตไวจริงๆเลย เดินไปเรื่อยๆจะไปทำการ คราฟของแล้วเราจะรอดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เรามีอ้อยใช่ไหมอย่างแรกอ้อยต้องคราฟเป็นกระดาษถูกป่ะ3 4 5 6 7 8น่าจะพอนะ แบบนี้น่าจะพอนะโอเค8อันพอดีครับ โอเคเราก็จะมาดูกันว่าหนังนี่เราขาดหนังปะใช่เราขาดหนังอีกรอบนึงแล้วแต่ว่า ค่อย โอ้ขาดอีก2อันเลย เดี๋ยวเพิ่มไป4บล็อกนะครับผู้ชม แต่ที่เราต้องใช้นี่มันใช้เท่าไหร่16ใช่ป่ะเราใช้16ก็1 2 3 4 5 6 3 3 9ก็18เอง18ต้องแค่18แต่ตอนนี้เรามี เขียนเรามี9นะ ต้องใช้อีก9นั่นเองเราต้องหาหนังมาอีกทั้งหมด เท่าไหร่วะหนังทั้งหมด แบบนะขอคำนวณกัน ต้องใช้หนังทั้งหมดก็คือสมุด1เล่มต้องใช้หนัง3อันใช่ไหม ก็แปลว่าต้องใช้หนังทั้งหมดก็คือ9คูณ3 27หนังทั้งหมด27อัน <gasps> ต้องใช้หนังทั้งหมด27อันเนี่ย เยอะมาก27อันนี้ก็แปลว่าเราต้องครับ อันนี้เพิ่มมาอีกกระดาษนั่นเองนะครับกระดาษเพิ่มมาอีกนะครับ คิดก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ขาดไปทั้งหมด32แผ่นแล้วกัน น่าจะทั้งหมด12แล้วเราต้องขาดหนังเยอะมากเลยนะ มีทั้งหมดอยู่1เล่ม ใช่แต่เราขาดหนังเว้ย ขาดหนังนะทุกคนเราขาดหนังเว้ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้เป็นชาร์จได้เท่าไหร่แล้วนะครับ ปิดมา จึ๊บจึ๊บ19เอาเลยเนี่ย Unbreaking Unbreaking ไม่ดีเลย Unbreaking 3โอเคเดี๋ยวผมจะ ไปทำการฟาร์มของพวกนี้ก่อนแล้วกันนะเราจะมาเจอกันอีกทีตอนที่ได้ของครบแล้วนะครับโอเค โอเค โอเคครับผมก็ นะตอนนี้เราก็ได้เตรียมของไปเรียบร้อยแล้วก็คือสมุด27เล่มใช่ไหมสมุด27เล่มก็ต้อง ครับอันนี้ได้แล้วนั่นก็คือ1บล็อกเนี่ยจะต้องมี3เล่มถูกไหม3 3 3 6 3 3 9 3 12 3 8 15 3 6 18 3 7 3 8 24 39 27อ่ะก็คือ27อันก็คือได้ทั้งหมด9บล็อก แล้วเราก็ต้องทำการครับ ซึ่งเราต้องเอาไม้มา ปึ๊บก็แยกส่วนออกมา ปึ๊บแล้วก็กลายเป็นที่ครับทั้งหมด ไม่พอ โอเคครับไปก่อน ไม่พอไม่เป็นไร โอเคก็ลงมาอีกเอาให้หมดเลย ก็วางบล็อกไป ก็วางบล็อกไม้ไป ได้มา9บล็อกแล้วครับผมโอ้โหเตรียมตัว วาง โอ้โห3 2 1เลยนะ เดี๋ยววางแล้วนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บกับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้เย่สุดยอดไปเลย เดี๋ยววางเป็นบล็อกไม้ได้ไหมเอาบล็อกโอ๊กอยากได้บล็อกโอ๊กเลยไปเอาบล็อกโอ๊กดีกว่า ไม้โอ๊กไม้โอ๊กมันจะได้ คือกับ จะได้คือกับบ้านหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวเปิดประตูเข้าไป วางบล็อกโอ๊กจึ๊บจึ๊บกระบางทัด เขาจะได้สวยงามงามสวยงามสวยงามหน่อยนะ ตอนนี้ก็วางปุ๊บเอา โอเค คิดที่สวยงามหน่อยนะครับผมวางทัดไป รอบเลยไปดูกันนะจะได้เวลเท่าไหร่ เอาสมิธเปล่าไฟ ไม่ได้ดีเลยนะเนี่ยนะ โอ้ว้าว Unbreaking Unbreaking โอ้สมิธคืออะไรอะอะไรก็สมิธแต่คิดที่ผมจะทำกันครับที่ขุดเพชรมานะ เย่เราจะครับที่ขุดเพชรกัน ปึ๊บโอเคครับที่ขุดเพชรมาแล้วโอ้หมาหอนหมาหอน no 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 ครับที่ขุดเพชรมา ใช่จะครับที่เป็นมันแล้วก็กดไปดิวแล้วก็แบบเอ็นชาร์ดก็จะ โอเคจะกดไปได้หมดเลยปึ๊บ ว้าว สุดยอด <laughs> รอบเดียวก็ได้เลยนี่ โทษทีเดี๋ยวเราจะเอาเพชรมาแคปนะครับผมเพชรไปใช้อย่างให้คุ้มค่าอย่างเช่น เราต้องมีหมวกกางเกงกับรองเท้าใช่ไหมแต่อย่างแรกก่อนก็คือเราจะ อย่างแรกเราจะคราฟเป็น หมวกกันก่อนโอเคเราจะคราฟหมวกก่อนนะ หมวกปุ๊บแล้วเราก็เอารองเท้านะครับ เราจะคราฟรองเท้าด้วย เราจะเป็นชั้นกันนะอุ้ย what the fuck what the แมว อะไรกันนี่ไม่ดีไม่ดีเก็บก่อนโอเคสวัสดีครับหมวกปุ๊บปุ๊บ โอ้ fire protection เราจะ ดีมากๆปุ๊บ มันก็ได้แค่ fire protection นะ มันดีมากเลยเมื่อกี้นี่รู้เปล่า โอ้สุดยอด นี่ นะฮะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต แคป หมวกอีกสักรอบแต่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ นี่เอามากัน โคตรเปลืองเปลืองไหมเปลืองนะเปลืองรู้สึกเปลือง เขียนเบกกี้ปึ๊บ โอ้ เอ้า เยี่ยมโอเค ใช้ได้ดีสำหรับการ ลงนรกนั่นเอง ใช้ได้ดีสำหรับการลงนรกนะครับผมคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเค EP หน้าผมจะไปขุดเหมืองกันนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับบ๊ายบาย